คุณผู้ชมอยู่กับรายการ 360 องศานิวโชว์และช่วงนี้ 360 องศาทอล์กโชว์นะคะ เราอยู่กับโชว์ที่มีชื่อว่าน้ำใจไมตรีในงานโยนบัว เป็นศิลปะการแสดงจากบ้านนาฏศิลป์ไทยบางนากรุงเทพมหานครค่ะ และตอนนี้เราจะกลั่นข้อมูลให้อาจารย์ก๊อฟได้ตัดสินนะคะ กับคุณครูธัญรัตน์ธนิสรสิริพัทราเจ้าของสถาบันบ้านนาฏศิลป์ไทยบางนา รวมกันน้องน้ำฟ้า น้องลิน น้องปิ๊ง แล้วก็น้องมิกิด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้สดใสตั้งแต่ยังไม่เริ่มท้องนะครับ เรามาเริ่มพูดคุยกลั่นข้อมูลกันเลยดีกว่านะครับ ต้องถามเลยก่อนอื่นครับ จุดเด่นของโชว์ชุดนี้คืออะไรครับ
จุดเด่นของการแสดงชุดนี้นะคะ ก็คือบ้านศิลป์ไทยบางนาค่ะ อยู่ในละแวกสมุทรปราการนะคะ
ครับ
แล้วก็ด้วยตัวของเราเองนะคะ มีความศรัทธาและความเชื่อในประเพณีโยนบัวค่ะ ก็เลยจะนำเสนอในรูปแบบของ ท่ารำนะคะ เพื่อที่จะให้คนข้างนอกได้เข้าถึงประเพณีรับบัวโยนบัวมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับผม
ก็เป็นประเพณีที่เหมือนกับว่าเป็นความรักความสามัคคี
ใช่ค่ะ
ของคนในชุมชนก็คือทั้งบางพลีพระประแดงแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะคะ
บางพลี ใช่ค่ะ
ท่ารำเมื่อกี้สวยมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น้องๆมีส่วนร่วมอย่างไรบ้างคะ
ค่ะเราก็จะมีส่วนร่วมในการทำเรือนะคะ ทั้งบ่อดอกบัวค่ะ รวมทั้งประดิษฐ์ท่ารำต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นค่ะ
พูดถึงเรือ
เห็นภาพชัดเลย
เห็นว่าอาจารย์ใช้เวลาทำนานเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 3 อาทิตย์ค่ะ
3 อาทิตย์
ใช่ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะสื่อประเพณีโยนบัวยังไงที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุด
ครับ
ก็เลยคิดว่าเหมือนแบบเราต้องมีเรือค่ะ
ครับ
ซึ่งเรือเนี่ยต้องบอกก่อนว่าด้วยมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆอะค่ะ ที่จะทำเรือประดิษฐ์มาแบบนี้นะคะต้องบอกว่า
สวย มากเลยค่ะ
เราเหมือนแบบให้คุณพ่อให้รบกวนคุณพ่อค่ะให้ท่านช่วยประดิษฐ์ให้
อ๋อมีทั้งคุณครูคุณพ่อแล้วก็น้องๆด้วยนะครับ
แล้วก็
รวมพลังกัน
ผู้ปกครองเลยค่ะช่วยกัน
แล้ว สร้างขึ้นเพื่อโชว์ในรายการของเราโดยเฉพาะ
โดยตรงค่ะใช่
โอ้โห
ทำเพื่อรายการนี้เลยค่ะ
แบบนี้ก็คือทั้งต่อไปนี้ก็คือว่าถ้าไปแสดงที่ไหนคนก็จะเข้าถึงว่าอ๋อนี่คือประเพณีที่เป็นหนึ่งเดียวของโลกเลยนะคะ อยู่ที่สมุทรปราการ
ใช่แล้วครับ เรามาคุยกับ
น้องๆบ้าง
คนอื่นกันบ้างน้องปิ๊งน้องปิ๊งน้องปิ๊งรู้สึกยังไงบ้างคะในวันนี้
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้มีส่วนร่วมในโชว์นี้แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมรายการ 360 องศานิวโชว์ค่ะ
น้องนารินค่ะ
ค่ะ หนูก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้นำประเพณีโยนบัวของไทยเนี่ยนะคะ มานำเสนอในรูปแบบ การรำไทยค่ะ ให้ทุกคนได้รับชมอย่างสวยงามเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรปราการด้วยใช่ไหมคะน้องมิกิค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะโชว์ที่เราเอามาโชว์ในวันนี้นะคะ เป็นโชว์ประเพณีรับบัวโยนบัวนะคะ ของอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ซึ่งก็จะสะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมของเขาค่ะ
ค่ะ
ว่า
อืม
ประเพณีนี้คือเขามากันยังไงนะคะ แล้วก็เราได้สร้างสรรค์โชว์นี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้คนรุ่นใหม่ค่ะ ได้เข้าถึง
อืม
ประเพณีรับบัวโยนบัวได้ง่ายมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะทำให้คนรุ่นใหม่อย่างพวกหนูอะค่ะ ได้รู้จักประเพณีรับบัวโยนบัวด้วยค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ประเพณีนี้ก็จัดขึ้นก็คือก่อนวันออกพรรษา 1 วัน
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็สมัยก่อนก็คือบางพลีนี่ดอกบัวเยอะมากๆเลยสร้างสรรค์เป็นประเพณีขึ้นมาตั้งแต่อดีตแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะโดยน้องๆที่เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ แล้วก็คุณครูด้วยนะคะ บ้านนาฏศิลป์ไทยบางนากรุงเทพมหานคร ก็รังสรรค์ออกมาเป็นโชว์แบบนี้ แบบนี้คือสามารถที่จะถ่ายทอดได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ
ใช่ครับนั่นก็คือการกลั่นข้อมูลของเราในวันนี้นะครับและตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่อาจารย์ก๊อฟจะต้องขยายคำคมวรรคทองที่ว่านมัสการหลวงพ่อโตโยนบัวบางพลีประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนะครับต้องขยายแล้วก็ต้องวิเคราะห์และตัดสินครับ
ทุกครั้งในรายการ 360 องศานิวโชว์นะครับ ผมจะพูดเสมอถึงเส้นเรื่องหรือ storytelling ประเพณีโยนบัวที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนั้น เป็นประเพณีเก่าแก่ครับ ซึ่งมีเรื่องเล่าว่าในบริเวณของพระประแดงสมุทรปราการนั้น จะมีคนไทย คนลาวและคนมอญอยู่ในบริเวณนี้ เรื่องเล่าก็คือว่าในช่วงวันก่อนออกพรรษานั้นจะมีชาวมอญซึ่งเดินทางมาสักการะพระนะครับ จะเก็บบัวหลวงบริเวณบางพลีนี่แหละครับ แล้วก็มีคนช่วยเก็บบัวหลวงให้คนไทยกับคนต่างๆเนี่ยเพื่อจะทำให้คนมอญนั้นมาสักการะและนำบัวไปถวายพระด้วยความสะดวก จึงมีพิธีโยนบัวครับ นี่คือเรื่องเล่าที่เข้มแข็ง เพราะเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกสำหรับการบูชาพระก่อนออกพรรษา แต่งานที่จัดอันยิ่งใหญ่นั้นเป็นการที่จัดเป็นงานประเพณีประจำปี ขึ้น 13 ขั้นขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 ก็คือวันก่อนออกพรรษา 1 วัน และตอนนี้มีพิธี 9 วัน 9 คืน แล้วก็มีการแห่เรือนะครับ อัญเชิญหลวงพ่อโตมาประดิษฐานที่เรือ ประเพณีอันยิ่งใหญ่และขบวนเรือมากมาย ผู้คนมารับเรือนหมื่นมาร่วมพิธีในวันนี้นั้น ต้องถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของจังหวัดสมุทรปราการ เป็นอีเวนต์สำคัญของจังหวัดครับ การที่นำโชว์นี้เข้ามาประยุกต์ในเชิงนาฏศิลป์ มีการประดิษฐ์เรือเข้ามาแสดงให้เราเห็นภาพ มีการรำ มีการโยนบัวให้เราเห็นนั้น ถือว่าเป็นการคิดสร้างสรรค์ที่ออกมางดงามสอดคล้องกับประเพณี และซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดสมุทรปราการบางพลีครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมขอพูดว่าโชว์ชุดนี้นั้นน่าจะส่งเสริมการท่องเที่ยว และส่งเสริมอีเวนต์สำคัญนี้ ทั้งหมดทั้งมวลขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
ประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ประเพณีโยนบัวของจังหวัดสมุทรปราการที่นำมาสร้างสรรค์เป็นนาฏศิลป์อันสวยงามในวันนี้ ในชื่อโชว์น้ำใจไมตรี ในงานโยนบัว จากบ้านนาฏศิลป์ไทยบางนากรุงเทพมหานครวันนี้จะได้อะไรลุ้นเลยค่ะ
จะได้อะไรจะได้อะไร
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
โอ้โห
เย้
ได้กรอบทองไปเลยนะครับซุปเปอร์เดี๋ยวให้พี่ปูนะครับ เป็นตัวแทนนะครับ มอบให้เลยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสุดยอดมากๆ
ครับ ใช่เราจะพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้าเราจะติดตาม News Update แล้วก็รักสุขภาพ 360 องศานะครับ
และสำหรับน้ำใจไมตรีในงานโยนบัวจากบ้านนาฏศิลป์ไทยบางนากรุงเทพมหานคร วันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ รับไปเต็มๆซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต